Here we go. Hey. Shake that brass. 이리 와 싹 갈아엎자. 너와 나 여기 발을 바꿔봐. 지금 이 리듬에 준비된 frying pan.
สวัสดี
The bassline 몸을 달고 봐.
Socialcam วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
흥을 배가
จะมาสอนแต่งหน้าเวลาออกไปช้อปปิ้ง
Get on the
ให้เขียนคิ้วโก่งๆแบบนี้ แล้วก็ติดขนตาบน ติดขนตาล่าง แล้วก็ทาลิปสติกของ Wet n Wild แบบนี้ โอเคเนาะ แล้วคุณก็จะได้ออกไปช้อปปิ้งแบบมั่นใจ แล้วก็ไม่เหมือนใคร แล้วก็สวย แบบว่าสวยนิดนึง โอเคนะคะ นี่เป็นเทคนิคนะคะ อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองแต่งดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าเราจะมั่นใจ โอเคเนาะ แล้วเจอกัน
Shake that brass. Let's start it one more time. I want you to. Shake that brass. I want you to.
Yeah, yeah.
Yeah, I want you to. Shake that brass. Yeah, I want you to.
Shake that brass. 오늘 밤 고민들은 내일 모레 생각해. 머리를 비워버려 아무 생각 안 하게. 손머리 위로 신나게 뛰어. 다 같이 미쳐 get it started. Come and shake that brass.